สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง Snook Channel เย้ นี่นะคะทุกคนนุ้งจะพาทุกคนมากิน บุฟเฟ่ต์ ตอนนี้กำลังเสพติดการกินบุฟเฟ่ต์มากนะคะทุกคน แล้วบวกกับว่าเราเจอร้านเปิดใหม่ เขาเปิดมาตั้งนานแล้วละมั้ง แต่ว่ามันเหมือนมันเพิ่งบูมอะตอนเนี้ยในชลบุรีนะ คือเป็นร้านแบบว่า บุฟเฟ่ต์ ทะเล มีทั้งแซลมอน หอยนางรม กุ้งเผา ปู คือทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบมันไม่น่าเอามาทำเป็นบุฟเฟ่ได้ทุกคน ราคาแค่ 499 เขาเปิดถึง3 ทุ่มเลยทุกคน เนี่ยอยู่ติดถนนเลย เข้าไปในร้านกันเลยดีกว่า แล้วก็ไปลุยกันเลยว่าวันนี้เราจะกินอะไรแค่ไหนยังไง เราจะกินให้พุงป่องเลย ทุกคนสังเกตหน้าไว้นะ แล้วเดี๋ยวมาถ่ายปิดให้ดู โอเค นี่พรีเมียม 499 ทุกคน ดูเมนู โอ้โห นี่เราจะลองอันนี้ เขาบอกว่าแซลมอนกับ กุ้งเผาแล้วก็ หอยนางรมอะเป็นอะไรที่แบบว่า นี่ สามอันนี้ส่งต้องสั่งโอเคทุกคนตอนนี้นะคะนุ้งก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ เขาบอกว่าเมนู 499 ต่อคน แล้วก็คนหนึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะแบบว่าสั่งได้หมดทุกอย่างทุกคนดูเมนู เยอะมากแล้วแบบว่าเนี่ยดูดิข้างหลังข้างหน้าแล้วมันมีทั้งแบบว่าเมนูกุ้งปลาอะไรแบบหมดทุกอย่างแต่ว่าเขาบอกว่าของหวานอะจะได้ท่านละหนึ่งที่แล้วก็น้ำโซดาทุกคนแบบฮาวายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อย่างละหนึ่งคนอย่างละหนึ่งที่ส่วนไอ้พวกน้ำที่เหลือที่แบบพวกเก๊กฮวยน้ำเปล่าอะไรเงี้ยสามารถ refill ได้ด้วย มีสเต็กด้วย เดี๋ยวดูท้องจะแตกแค่ไหนนะคะไปสั่งแล้วเดี๋ยวรอของเลย หอยนางรมมาเป็นอย่างแรกนะคะ เรามา ลองดูหอยนางรมกัน คือถ้าขี้แตกเนี่ย ทำไมมันแบบ ไม่สามารถแกะออก คนมันเยอะมากเลยอะ มันคงอร่อยแหละเราอย่าเพิ่งคิดมากลองก่อน <laughs> ไม่ใจเย็นยังไม่รู้รส สีหน้าการรีวิวของจริงนะคะ นี่ ก็ได้นะทุกคนนะได้อยู่ ได้อยู่
ทุกคนคือเราจะรีวิวตามความจริงทุกอย่างนะคะนุกไม่มีแบบ
พักหนึ่งเนี่ยคือ
สักพักเจ้าของร้านดูค่ะโดนตามตัวอ๋อไม่ใช่เราอะไรว่าดีเราก็ว่าดีอะไรว่าไม่ปังก็ไม่ปังเข้าใจปะเรียวๆ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่นะ คิดมากเราอะ อืมไม่เก่าวะ คน มา15ตัวต่ออัน นี่ทุกคนกุ้ง อุ้ย โหมีไข่ทุกตัวเขาว่างั้นเขารับประกันมา โอ้ทุกคนทุกคนทุกคน ตอนนี้มือไม่สามารถหยิบโทรศัพท์ได้แล้วนะ โอ้
กระเด็นไปถึงเสื้อแล้ว
ใช่หรอ โอ้ กุ้งเขาดีนี่เอง อือหือ บุฟเฟ่อะไปอะเขาจะมีน้ำกดเป็นตู้ใช่ปะ อันเนี้ยโคเขาให้เป็นขวดทุกคนเอาเปล่าเนี่ย คือให้แบบเป๊ปซี่เป็นขวดเลยนะหยิบมาได้เลยแล้วก็แบบเนี่ย น้ำเปล่าหยิบมาได้เลยแบบว่าสุดยอดมากนะคะกินกุ้งอยู่ในส่วนบริเวณของตัวเองนะคะ การกินกุ้งนะคะสงสารคนที่นั่งตรงข้ามนิดนึงเพราะว่าจังหวะที่กินแล้วหักเนี่ยกระเด็นมาโดนเลยนะคะ งงมากอะนั่งกินอยู่เฉยๆโดนลูกหลง ถ้าลูกหลงแล้วอะระวังแม่ จะต้องมาขอนะ อุ้ยได้ เอาก็ถ้าลูกหลงปุ๊บอะระวังแม่ต้องมาขอนะ
ลูกของกลัวแม่เสียใจ
หมายถึงหลงเราอะโอ้โห คุณดูดิ แม่งดีจัด
One hour later.
โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่นุกนะคะ กินอิ่มมากๆเลยค่ะทุกคนของกินเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุ้มราคาสำคัญก็คือของเด็ดของเขาทีเด็ดเขาเลยคือกุ้งเผาทุกคนเผื่อทุกตัวทุกคนเข้าใจปะคือปังนุกบอกเลยมาที่นี่ต้องกินกุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำ โอเคค่ะก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปกินอีกแล้วนะคะทุกคนนุกพากินตลอนกินมากๆเลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้นุกฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย